ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับ NVIDIA GeForce RTX 50 Series เนี่ยเปิดตัวไปไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะกับรุ่นบนที่จำนวนของเข้ามาขายเนี่ยมันไม่พอความต้องการตลาดแน่นอนนะครับ มาจนถึงปัญหาของตัวสินค้าแล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ อย่างเช่นบางตัว ROP หายนะครับ ได้การ์ดแหว่งบางตัวเนี่ยคนลง driver ไป driver รวนเจอจอดำเกม crash ต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นแค่ตัว RTX 50 นะ RTX 40 30 บางทีก็ซวยไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมีความเป็นไปได้นะครับว่า NVIDIA เนี่ยจะขอแก้ตัวอีกหนึ่งรอบด้วยการเปิดตัวการ์ดตระกูล Super เข้ามานะครับ และครั้งนี้ฮะเราก็หวังนะครับว่าตัว Super เนี่ยมันจะราบรื่นกว่าตัว RTX 50 ธรรมดานะครับ ข้อมูลตรงนี้ฮะมาจากทางเว็บไซต์ Chiphell นะครับ ก็เป็นฟอรัมที่แบบว่า พูดเรื่องแบบของหลุดอะไรต่างๆบ่อยนะ เพราะว่ามันมีคนที่ทำงานใน industry ตรงนี้คนที่อยู่ในโรงงานฝั่งจีนอะไรต่างๆเนี่ยเขามาคุยกันใน Chiphell กันเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ข้อมูลเผยว่า NVIDIA เนี่ยจะมีการเตรียมตัวการ์ด Super อยู่ 2 รุ่น ซึ่งน่าจะเป็น RTX 5080 Super แล้วก็ 5070 Super นะครับ รายละเอียดของรุ่น Super เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ ที่พูดถึงตอนนี้ก็จะเป็นขนาดของ VRAM ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างตัว 5080 Super เนี่ยให้มา 24 กิกส่วน 5070 Super เนี่ยให้มา 18 GB นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นมาตรฐานที่ขายอยู่ตอนนี้พอสมควรนะครับ แต่เอาจริงไอ้ 18 กิกนี่ก็เป็นอะไรที่แอบแปลกๆนิดนึงนะครับ มาตรฐานการใช้ชิปแรมนะครับยังคงเป็น GDDR7 ชิป 3GB เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะเราได้เห็นรูปหลุดมานะครับ ถ้าใครเคยตามข่าวจะเห็นว่า MSI เนี่ยเคยมีการ ไม่ใช่มีการดิแบบมีคนไปเห็นน่ะมีคนไปเห็นว่า Product Packaging ของ MSI เนี่ยมันมี GeForce RTX 5080 พร้อม VRAM 24 กิกนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คำตอบเลยนะว่าไอ้อย่างเนี้ยมันเป็นรูปตัดต่อหรือว่าเป็น Product ที่พิมพ์กล่องผิดหรือเปล่า ตรงนี้พอมีข่าวนี้ออกมาเสริมนะครับ เราจึงสามารถคิดได้เพิ่มนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพวกแบรนด์ AV Partner ทั้งหลายเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าในอนาคตจะมีการเปิดตัวการ์ดรุ่นที่ให้ VRAM ขนาด 24 GB ออกมาจริงๆสำหรับ segment ของ 5080 ซึ่งตรงนี้ก็จะเคลียร์ว่าเป็นในรุ่นของ Super นั่นเองนะครับ ผู้ใช้ใน Chiphell Forum เนี่ยมีการปล่อยข้อมูลประเด็นนี้ออกมาแล้วหลายหนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงประสิทธิภาพของรุ่น Super เนี่ยบอกว่ามันไม่น่าจะแรงขึ้นมากมายกว่าไอ้รุ่นปัจจุบันแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็จะมี VRAM ที่อัปเกรดขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราสามารถหวังอะไรได้มากนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว GPU จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบอกว่า Super ไม่แรงขึ้นกว่า 50 ธรรมดา ก็หมายความว่า Super ก็ไม่น่าจะแรงกว่า 40 ธรรมดามากเหมือนกัน เพราะว่าจะว่าไปแล้วตัว 50 กับ 40 เนี่ยพลังเพียวก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายขนาดนั้นนะครับ จะดีก็แค่ memory ที่เพิ่มขึ้นอีก1 step เหมือนประมาณว่าไอ้รุ่นปัจจุบันเนี่ย 50 เนี่ยมันออก VRAM มากักๆใช่ไหมทุกรุ่นเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าทำไม VRAM ตามยุคสมัยไม่เพิ่มมาแบบนี้ เขาก็เลยจะไปเพิ่มในรุ่นของ Super ให้เป็นรุ่น 50 ที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรกแทนนะครับ ตรงนี้ฮะ NVIDIA เนี่ยที่เขาจะทำได้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการขายเนี่ยต้องทำให้มีของมากพอนะครับและปัญหาในตอนช่วงวางขายเนี่ยทั้งเรื่อง ROP หาย driver ต่างๆเนี่ยต้องทำให้ดีด้วยนะครับไม่ฉะนั้นจะเสียชื่อความเป็น NVIDIA นะครับแต่ไม่ว่าเขาจะทำได้หรือไม่ อันนี้ผมว่า NVIDIA อาจจะไม่จำเป็นต้องสนใจด้วยซ้ำนะครับเพราะจะว่าไปแล้ว การ์ดรุ่น segment ของ RTX 5080 ขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีคู่แข่งมากดดันอยู่แล้วนะครับ แต่ที่น่ากังวลจาก NVIDIA เนี่ยก็คงจะเป็นรุ่น 70 ลงมานะครับ เพราะว่าในกลุ่ม 70 Ti 70 60 60 Ti เนี่ยมันจะมี AMD คู่แข่งมาหายใจรดต้นคออยู่นะครับ ผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ NVIDIA เนี่ยน่าจะมาทำตลาดเน้นมากกว่านะครับ ต่อมาฮะก็คือในเรื่องประสิทธิภาพที่ผมว่าไปเมื่อกี้ถ้ามันไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นมากอย่างตัว 5080 24 GB เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาแค่ VRAM การเล่นเกมอะไรต่างๆ มันจะดีขึ้นไหม ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะดีขึ้นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า 16 กิกหรือว่า 20 กิกขึ้นไปเนี่ยมันก็ถือเป็นอะไรที่สามารถใช้งานได้โอเคอยู่แล้วนะครับในการเล่นเกมนะครับ แต่ว่างานอื่นๆเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์นะครับ อย่างเช่นพวก workload เกี่ยวกับ memory โดยตรง อย่างเช่นงาน AI อันเนี้ยจะได้ประโยชน์อย่างชัดเจนนะครับ ในขณะที่รุ่น 5070 Super เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจขึ้นมากกว่านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไอตัวการ์ดที่มันเป็น 12 กิกเนี่ยถ้าอัพขึ้นมา 18 กิกเราก็จะเห็นว่ามันอาจจะปีน resolution เพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกหนึ่งระดับนะครับ อย่างเช่นตอนที่เราเห็นกับตัว RTX 5060 Ti ที่มันมี VRAM 16 กับ VRAM 8 เนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นว่า segment การเล่นเกมเนี่ยมันสามารถปีน resolution ได้แตกต่างกันเลยนะครับ พอเป็น 5070 Super มี VRAM เพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ว่าอาจจะช่วยให้มันดันได้อีกมั้ง ถึงแม้ว่า GPU มันอาจจะไปได้ไกลไม่มากก็ตาม ก็อาจจะไปปีน 4K แบบ medium หรือ low อะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนการเปิดตัวนะครับ อันนี้ทางสื่อเขาเกริ่นไว้นะครับว่าอาจจะเปิดในงาน Computex 2025 ซึ่ง ผมไม่เห็นด้วย ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเร็วเกินไปนะครับไอ้การ์ดรุ่นก่อนหน้ายังเปิดตัวไม่ถึงครึ่งปีเลย จะมาเปิดตัว refresh รุ่นใหม่อะไรนะครับ หรือไม่แน่ NVIDIA เขาอาจจะแบบว่าต้องการจะซอยรุ่นถี่เอาตัว Super มาใส่ เพราะว่าเป็นทางเลือก VRAM สำหรับคนที่คิดว่าไม่ยอมซื้อ RTX 50 เพราะว่า VRAM ไม่พอ ก็เลยเอารุ่น Super เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสำหรับความคิดเห็นผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ให้ผมเดาก็น่าจะเป็นในช่วงของปีหน้ามากกว่า เพราะว่าปกติรุ่น refresh เนี่ยไอตัว Super ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็น mid gen ที่มันมาคั่นระหว่างปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะมาในช่วงเดือนมกราคม หรือว่างาน CES ของปี 2026 มากกว่าฮะ